สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อ ลายสลับสีอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เอาสี เศษไหมค่ะ ไหมพรมเศษไหมนะคะ มาทำเป็นเสื้อลาย บุภาว่าก็ออกมาก็สวยดีนะคะ เป็นลายที่แบบพอออกมาแล้วก็ถูกใจอยู่ค่ะ ลายนี้เนาะสลับสีกันไป ก็มีหลายสีค่ะ ไล่สีไล่แบบมั่วๆของเราเองค่ะไล่สีไปแล้วทีนี้ว่าถักออกมาเนี่ยแบบโอ้ถูกใจ พอใส่แล้วเป็นเสื้อพอดีตัวค่ะ พอดีตัวแขนก็ประมาณ4ส่วน4ส่วนนะคะ แล้วทีนี้ทำออกมาเนี่ยบุภาด้วยที่เป็นลายง่ายๆเนาะคอเนี่ยก็เหมือนตอนแรกบุภาทำเป็นเหมือนคอสี่เหลี่ยมอะค่ะ แต่ว่าตรงขึ้นตรงคอเนี่ยขึ้นไปแค่3รอบตรงคอนี้นะคะ ตรงเนี้ยขึ้นบ่าเนี่ยฝั่งละ3รอบ พอถักออกมามันก็จะเป็นเหมือนคอกลมค่ะ คอกลมเนาะ ทีนี้คอมันก็จะสวยอยู่ค่ะ แล้วแขนเนี่ย แขนจะพอดีกับแขนนะคะ เป็น4ส่วน เอวชายเสื้อเนี่ยจะลอยๆนิดนึง ชายเสื้อลอยๆนิดนึงค่ะ เวลาผสมสีนะคะ บุภาก็ไล่ สีเข้มเข้มอ่อนสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ ไล่สีเอาเนาะ ทีนี้ด้วยจากเศษไหม พอมองภาพรวมๆ บุภาว่ามันสวยดีค่ะ ลายนี้ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่น่าจะสวย แต่ว่าในมุมมองของบุภาว่าสวยนะคะ ว่าสวย เสื้อตัวนี้ถ้าใส่ก็ตกเป็น XXL แต่เป็น XXL แบบพอดีตัวค่ะ พอดีตัวนะ ใส่ เดี๋ยวพอบุภาใส่แล้วจะเอามา แทนตรงหน้าปกให้ค่ะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงเนาะ อันนี้ถักเพิ่งเสร็จ เมื่อเช้านี้เองค่ะ ขอบแขนขอบคอเพิ่งมาเก็บเมื่อเช้านี้เอง เดี๋ยวเรามาดูตัวลายถักกันคร่าวๆนะคะ ดูตัวเสื้อกันเนาะ เข็มถักบุภาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะ เบอร์3เบอร์4เนาะ ทีนี้ไหมเนี่ยค่ะ ไหมพรมเนี่ย จะเป็นไหมพรมเส้นเล็กของหลายยี่ห้อทั้งวีนัสทั้งลิซ่าบีค่ะ ทีนี้จะเป็นเศษไหมที่ เนี่ยค่ะ ที่บุภากองไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นเศษไหมพรมอย่างนี้นะคะ ทีนี้บุภาก็ไล่จากสีอ่อนสลับเอา เราก็สลับสีอยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยก็ไล่สลับสีสีละรอบ สีละรอบนะคะ สีละรอบ ถักจากชายขึ้นไปนะคะ ถักจากชายขึ้นไป เดี๋ยวบุภาจะมาทำตัวอย่างลายให้นิดนึงนะคะ คือลายตัวนี้พอตอนแรกเรายังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ มันก็ดึงดูเหมือนไม่สวยเนาะ แต่พอถ่ายรูปออกมาบุภาว่ามันสวยอะ มันสวยนะคะ พอไปใส่แล้วมันสวยด้วยลายมันจะเป็นเหมือนตัว V ค่ะ ตัว V เนาะ เป็นตัว V อันนี้เราเวลาเราถักบุภาขออนุญาตใช้ไหมเส้นใหญ่ถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ลายนิดหนึ่งตรงเวลาขึ้นอันนี้น้องมาใหม่ก็ถักได้นะคะลายนี้มันลายง่ายเนาะลายง่าย แต่ว่าออกมาแล้วสวยจะใช้ไหมเส้นเล็กม้วนเล็กๆก็ได้ค่ะม้วนเล็กๆมาทำนะคะอันเนี้ยเวลาเราถักโซ่นะคะก็ถักหลวมๆ ถักโซ่แบบหลวมๆก็จะมีเสียงข้างบ้านเขาคุยกันนิดหนึ่งนะคะฝั่งตรงข้ามบ้าน เขาจะเป็นคนเสียงดัง พอดีบุภาเปิด ประตูไว้ นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเราถักโซ่แบบหลวมๆนะคะตอนเวลาขึ้นอ่ะอย่าถักแน่นนะอย่าถักแน่น อันนี้บุภาใช้เข็มใช้ไหมเส้นใหญ่ นะคะพอเราขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ได้3โซ่เราก็ทำพันหัวเข็มแต่ตัวเนี้ย บุภาใช้พันหัวเข็ม พันหัวเข็มครั้งเดียวแล้วก็ดึงเลยค่ะ พันหัวเข็มครั้งเดียวแล้วก็ดึงเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ค่ะเว้นหนึ่งโซ่ ตรงฐานมันนะคะเว้นหนึ่งโซ่นะคะ เราทำอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเลย อันนี้ก็ปักลงที่เดิมปักลงที่เดิม อันนี้เราใช้ สีละรอบนะคะสีละรอบ เนี่ยเว้นหนึ่งโซ่นะคะเว้นหนึ่งโซ่ เดี๋ยวบุภาว่าจะถักสีอื่นลายเนี่ยค่ะสีอื่นอยู่ สีจะสีโอรสกับสีเขียวนะคะพอดีสั่งไหมมาเยอะ จะมาสลับลายกัน มันถักง่ายๆได้ไวๆดีค่ะ เนี่ยค่ะถักอย่างนี้แต่อันนี้มันจะไหมมันเส้นใหญ่จะดูหนาหน่อยนะคะดูหนาหน่อยนะ อันนี้เราจะเอามาชนกันโซ่มาชนกันก่อนก็ได้หรือชนกันทีหลังก็ได้นะคะ ชนกันนี่นะคะ นะคะ คนนี้เขาจะเสียงดังนิดนึงนะคะ คือได้ยินทั้งซอย เวลาเขาคุย <laughs> เขาเป็นคนคุยเสียงดังมาก แล้วไม่คุยในบ้านตัวเองด้วยนะคุยนอกบ้านขอนินทาหน่อย <laughs> นี่นะคะ รอบนี้เราก็จะทำเป็นแบบนี้ ไม่โฟกัสมัน พอรอบที่สองเราก็ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ แต่พอรีดมันก็จะมีห่างนิดนึงนะคะแต่พอเรายังไม่รีดนะคะมันก็จะยังไม่ห่างนะคะมันก็จะแน่นๆแบบนี้ค่ะ แต่บุภาแนะนำว่าก่อนจะขึ้นแขนน่ะไปรีดดูก่อนนะคะความยาว บางทีเราดูมันเอ๊ะมันสั้นก็ถักใหญ่เลยความยาวนะคะไปรีดก่อนนะถ้าเป็นไหมพรมย้วยค่ะ ไหมพรมมันจะยืดได้อีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นแขนขึ้นคอก็ไปรีดก่อน เนี่ยค่ะลายประมาณนี้ลายไม่มีอะไรเลยแต่ว่าแต่ละรอบเนี่ยใช้สีละรอบ ลายเนี้ยคือบุภา ไม่คิดว่าพอสลับลายแล้วมันจะสวย นี่นะคะ อันนี้ใช้ถ้าเราอยากได้ไวถักได้ไวนะคะที่จริงถักวันเดียวก็เสร็จนะ ถักวันเดียวก็เสร็จ ตอนนี้นะคะก็ใช้ คือเราดึงขึ้นมาพันหัวเข็มแล้วก็ดึงเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ไว มันจะทำให้ได้ไว เนี่ยค่ะหลักมันไม่ยาวมากก็ทำให้ได้ไว พอรีดแล้วมันก็จะเป็น อย่างนี้คือลายนี่มีแค่นี้เองนะคะ ตรงแขน นี้นะคะก็คือพอเราถักขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเป็นวงแขนเราก็ต่อออกมาแค่นั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะต่อออกมา ต่อตามช่องตรงที่รอยต่อของดอกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะรอยต่อ นะคะ นี่นะคะ เนี่ยรอยต่อ ที่เป็นถักออกมานะคะส่วนตัวท้องแขน บุภาทำให้แขนมันจะเล็กลง จากโคนนี้มันจะใหญ่ใช่ไหมคะให้เล็กลง เวลาทำให้เล็กลงตรงท้องแขนค่ะ บุภาจะทำตรงท้องแขนนะคะ เนี่ยค่ะจุดที่ทำเล็กลง คือจากตอนนี้เราขึ้น2หลักใช่ไหมคะเราก็เป็นหลักเดียว หลักเดียวรอบนี้หลักเดียวอย่างเงี้ยค่ะพอรอบนี้มาก็เป็น2หลักพอมาล่นอีกอันนี้ก็ อย่างละหลักอย่างละหลักอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราบีบให้มันตอนแรกว่าจะทำเป็น แขนบาน แต่ทีนี้ว่า มันน่าจะรำคาญเวลาทำงานนะคะก็เลยเอาแค่แขน4ส่วนเนี่ยค่ะ พอเราถักเวลาลดนะคะให้ลดตรงท้องแขนนะเนี่ยเราลดอย่างเงี้ย ค่อยๆลด อันนี้นะคะเป็นหลักเดียวหลักเดียวพอตรงนี้มาก็เป็น2หลักปกติพอมาอันนี้เราก็ลดอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ แขนก็จะเรียวเล็กลง ตรงแขนเสื้อนะคะ แล้วเวลาเราใส่ค่ะมันจะพอดี มันจะพอดีกับแขนเรา มันจะพอดีอันนี้ใส่เราต้องถักแล้วรีดดูก่อนนะคะอันนี้ตรงวงแขนเนาะ วงแขนบุภาก็ต่อออกมาจากตรงหัวแขนนะคะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม ท้องแขนเราก็ใช้ล่นแบบนี้ นี่นะคะ ส่วนตัวบ่า บ่าก็แค่เอา แผ่นหน้าแผ่นหลังมาชนกันแค่นั้นเองค่ะแผ่นหน้าแผ่นหลังมาชนกัน ส่วนคอเก็บตัว x ตัว x 3 รอบ 3 รอบค่ะ3 รอบตรงคอนะคะเก็บไป3 รอบ ตอนแรกนี่ตรงบุผักขึ้นบ่ามาเนี่ยค่ะอันนี้แนวนะแนวคอนะคะแนวคอ อันนี้ขึ้นมา1 2 3 4รวมตอนนี้เป็น4ด้านหลังก็4ด้านหลังก็4ค่ะถ้าเราเป็นทำเป็นคอสี่เหลี่ยมก็ได้แต่พอเก็บเป็นตัว x อะค่ะบุผักไม่หักมุม มันก็จะเป็นคออย่างนี้มันก็จะเป็นคอโค้งอย่างนี้แต่ถ้าเราหักมุมมันก็จะเป็นคอสี่เหลี่ยมค่ะ หักมุมมันนะแต่อันนี้ไม่ได้หักก็ทำเป็นคอแบบนี้ก็ใส่สวยดี ใส่สวยดีคอก็ไม่ชิดคอ ตรงชายเนี่ยค่ะ ชายเนี่ยบุผาจะชายไม่ยาวนะคะชายสั้นชายสั้นหน่อย เนี่ยค่ะเสื้อที่เป็นลายง่ายๆเนาะเศษไหมนะเศษไหมพรมที่เราถักหรือไหมเส้นเล็ก ไหมเส้นใหญ่ที่เราอยากซื้อหลายๆสีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถักได้ไว ถักได้ไวแล้วภาพรวมออกมาบุผาว่าสวยดีนะสวยดี หลากสี สวยดี เดี๋ยวใส่พอขึ้นปกแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะเอามาให้ดูนะคะ เป็นลายถักที่ง่ายๆเนาะลายถักง่ายๆแขน4ส่วนนะคะแขน4ส่วน ก็เป็นอะไรที่แบบ มีเสื้อไว้ใส่เล่นอีกตัวหนึ่งสีสดๆค่ะสีสดๆเพราะไหมพรมนี่สีเขาไม่ตกอยู่แล้วนะ สีเขาตามนี้อยู่แล้วค่ะเนี่ยด้วยบุผาถักไหมพรมมาตลอดแล้วมันก็จะมีเศษไหมอยู่เยอะค่ะ ก็เสียดายก็เอามาผสมกันลายโน้นมั่งลายนี้มั่งส่วนใหญ่ก็ถักลายง่ายๆค่ะเพราะเราเล่นสีนะเราเล่นสีเราไม่จำเป็นจะต้อง ไปใช้ลวดลายนะคะเพราะลวดลายมันจะไม่เห็นเพราะสีมันเยอะ ทีนี้เราเล่นสีเราก็ทำแบบนี้เอา เนี่ยค่ะก็มาแนะนำท่านผู้ชมก็ลองทำกันดูค่ะว่าด้วยลายง่ายๆไหมราคาถูกเนาะ ไหมราคาถูก เนี่ยยี่ห้อเนี้ยบางเจ้าก็ขาย 20 บาท บางเจ้าก็25 บาท แต่เจ้าเนี้ยเขาขาย วันแรกบุภาสั่งขาย19 บาท วันที่2สั่งขาย17 บาท สั่งแต่เป็นสีชมพู สั่งสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนได้สีนี้ สั่งสีชมพูอ่อนนะในปกได้สีนี้ ส่วนไอ้สีฟ้านี่ตรงอยู่สีฟ้านี่ตรงตอนหลังสั่งเป็นสีกะปิ ได้สีฟ้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไหมมันราคาถูกแล้วมันก็นุ่มมันไหมมันโอเคอยู่ เราก็มาถักแบบอื่นอาจจะสีเดียวกันแต่หลายแบบหน่อย หลายแบบหลายลายหน่อย นะคะ ลายง่ายๆเนาะลายง่ายๆเนี่ยค่ะที่ไม่ได้มาลงคลิปก็เพราะว่า พอเราถักอ่ะมันอยากให้เสร็จอยากให้เสร็จอยากใส่พอใส่แล้วมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เนี่ย2 วันเนี้ยก็ได้เสื้อมา2ตัวได้เสื้อมา2ตัวค่ะก็ 2-3 วันมานี้นะก็ได้เสื้อมา2ตัวก็ลายใหม่ก็เลยไม่ได้ถักก็เลยถักลายง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะใส่อากาศมันเย็นๆเนาะมันพอใส่ได้อยู่ไหมพรม มันก็ไม่หนามากค่ะก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดอยู่บ้านเบื่อๆอย่างเงี้ยค่ะช่วงจะปีใหม่นะเราก็อาจจะถักไว้ใช้เผื่อเราจะไปไหนๆก็ลองทำกันดูค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะสั้นๆเนาะค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ